เลือกซื้อผลิตภัณฑ์ประกันภัยที่แต่ละบริษัทคัดสรรแบบประกันที่มีประโยชน์ต่อตัวท่านและครอบครัวในราคาพิเศษ และก็ยังได้สิทธิ์ ลุ้นรางวัลต่างๆ มากมายอีกด้วยนะครับ งานในปีนี้เนี่ยเราได้ผสมผสานรูปแบบของงานให้อยู่ในรูปแบบของไฮบริดก็คือท่านสามารถที่จะมาร่วมงานได้ปกติ แต่ถ้าท่านไม่สะดวกก็สามารถที่จะเข้าชมงานได้แบบ Virtual นะครับ อีกเรื่องที่พิเศษเพื่อให้เข้ากับเทรนด์ของ Metaverse ณ ขณะนี้ก็คือไม่ว่าท่านจะเข้าร่วมงานในรูปแบบใด ท่านจะสามารถที่จะทดลองประสบการณ์การร่วมงานแบบเสมือน โดยสามารถที่จะสร้างตัวเสมือนหรืออวตารของตัวเองในการเข้าร่วม กิจกรรมต่างๆ ภายในงานเพื่อสะสมแต้ม และแลกรับของรางวัลสุดพิเศษในงาน เรียกได้ว่าท่านจะสามารถที่จะได้รับประสบการณ์การเข้าชมงานที่แปลกใหม่ และก็ได้รับของติดไม้ติดมือกลับบ้านไปอีกด้วย ในส่วนของธุรกิจประกันภัยก็ถือเป็นโอกาสดีนะครับ ที่บริษัทประกันภัยหรือตัวแทนประกันภัยจะได้รับชม เทคโนโลยี InsurTech ที่ทันสมัยจากหลากหลายสตาร์ทอัพที่น่าสนใจ ที่เราได้คัดสรรมาว่าเป็นนวัตกรรมที่น่าสนใจนะครับ และก็จะเข้ามาช่วยเพิ่มโอกาสทางธุรกิจ และการบริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ให้มาร่วมออกบูธภายในงาน และสาธิตผลิตภัณฑ์หรือบริการต่างๆ showcase ต่างๆสำหรับตลาดประกันภัยของไทย อาทิเช่น เทคโนโลยีที่สามารถให้คำปรึกษาและวิเคราะห์รูปแบบของประกันภัยที่เหมาะสมกับความต้องการและความเสี่ยงของลูกค้าแต่ละรายนะครับ รวมถึงการคำนวณเบี้ยประกันภัย การจ่ายเงินผลประโยชน์ให้กับลูกค้าประกันภัยได้อย่างรวดเร็ว และสะดวกสบายยิ่งขึ้นผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนนะครับ อีกทั้งก็จะเป็นโอกาสที่บริษัทประกันภัย ภาคธุรกิจประกันภัยเนี่ยก็จะได้มีการออกบูธเพื่อจะพบปะกับ ลูกค้าผู้เอาประกันภัย หรือผู้สนใจที่ทำประกันนะครับ สามารถที่จะนำเสนอ เทคโนโลยีประกันภัยใหม่ๆ ที่สามารถที่จะตอบสนองต่อความต้องการของผู้บริโภคได้ รวมถึงเข้ารับฟังสัมมนาที่เป็นประโยชน์
ความสำเร็จอย่างมากนะครับที่เห็นจาก
นะครับ
ประกันโควิดเนี่ยมีคนเข้ามาซื้อจำนวนมากนะครับนั่นก็คงเป็น จุดสตาร์ทจุดเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่จะมีการนำเอา เทคโนโลยีการซื้อขาย ออนไลน์การนำส่งกรมธรรม์ในระบบ e-policy ที่ ที่กว้างขวางขึ้นนะครับแล้วก็คงจะ มีการขยายไปยัง Product อื่นๆ ให้ให้ครอบคลุมนะครับแล้วโดยเฉพาะเรื่อง เรื่องเคลมปีนี้ก็ได้ทราบว่ามีการนำ เอ ไอ มาใช้ในการประเมินค่าซ่อมรถยนต์นะครับโดย บริษัทที่ใช้ระบบ อี เอ็ม ซี เอส ของของของภาคธุรกิจนี้ก็ เริ่มเอา เอ ไอ มาใช้การประเมินราคาแทน การใช้คนหรือพนักงานนะครับซึ่งอันนี้ก็จะทำให้มัน มีมาตรฐานในการ กำหนดราคาค่าเสียหายให้กับประชาชนได้ได้เที่ยงตรงและก็แม่นยำขึ้นนะครับแล้วก็มีความรวดเร็วนะครับประชาชนก็จะ ได้รับความสะดวกมากขึ้นบริษัทเองก็จะสามารถ ลดต้นทุนในการดำเนินการได้มากทั้งเรื่องการขายเรื่อง การพิจารณาค่าสินไหมทดแทนซึ่งผมคิดว่าถ้าเทคโนโลยีมาใช้อย่างเต็มรูปแบบแล้วเนี่ยมันจะลดต้นทุนของภาคธุรกิจลงได้อย่างมากนะครับแล้วก็จะมีผลทำให้เบี้ยประกันในอนาคตเนี่ยก็จะ ลดลงได้นะครับ